สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมงานสจ.นฤมลโคตรสาขาพามาที่ จุดสิ้นสุดของแม่น้ำปัตตานีนะครับ เชื่อมต่อทะเลอ่าวไทยนะครับ ที่ปากอ่าวปัตตานีครับท่านผู้ชมครับที่เห็นอยู่ก็คือเรือ ประมงชายฝั่งเรือกอและนะครับท่านผู้ชมครับ ออกไปหาปลาชายฝั่ง ทะเลอ่าวไทยนะครับ ไปไม่ไกลจากชายฝั่งครับ ไปดักตาข่าย ปลาทูตาข่ายปูนะครับ เป็นประมงพื้นบ้านหรือประมงชายฝั่งนะครับ กำลังมุ่งหน้าสู่ทะเลอ่าวไทยนะครับ เราจะดูบรรยากาศ ปากอ่าวปัตตานีไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมครับ ตอนเย็นๆนี้ก็จะ พบเห็นเรือประมงชายฝั่ง เรือประมงพื้นบ้านเนี่ยออก ทะเลไปหาปลาเยอะแยะนะครับก็คือไป วางตาข่าย ที่ทะเลนะครับ ดักปลาดักปูนะครับ มุ่งหน้าออกสู่ทะเลอ่าวไทยแล้วครับ ที่เห็นอยู่ในแม่น้ำปัตตานีตอนนี้ก็คือเรือประมง ขนาดกลางนะครับ ออกจากท่าเรือประมงในแม่น้ำปัตตานีกำลังมุ่งหน้าสู่ทะเลอ่าวไทย เพื่อออกไปหาปลาตามปกตินะครับ นี่คือเรือประมงที่ออกสู่ทะเลอ่าวไทยนะครับ โอ้เป็นเรือ บรรทุกสินค้าครับ น่าจะออกจากท่าเรือประมง ออกไปทะเลอ่าวไทย เป็นเรือบรรทุกวัตถุไวไฟ เป็นเรือบรรทุกน้ำมันครับ กำลังจะสิ้นสุดทะเล สิ้นสุดแม่น้ำปัตตานีแล้วนะครับ ก็จะออกทะเลอ่าวไทยต่อไปครับ ครับ เรือลำใหญ่ก็จะออกสู่ทะเลอ่าวไทยเรียบร้อยนะครับ นี่คือวิถีชีวิตปากอ่าวปัตตานีนะครับ เสียงลั่นมาเลยก็คือเรือหางยาวประมงชายฝั่ง หรือประมงพื้นเมืองออกไปอีกลำครับ ดูในเรือแล้วเป็นตาข่ายนะครับ ไปกันสองคนนะครับ ออกหาปลาทะเลอ่าวไทยชายฝั่งนะครับ ไปไกลไม่ได้ครับ อันตราย
เหยื่ออะไรวะ เหยื่ออะไร หมดแล้วนะ
ครับ นี่คือปากอ่าวปัตตานีครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ครับ